สวัสดีครับ วันนี้มีที่ดินสวยๆนะครับ ย่านบางนาบางเสาธงนะครับ ขนาดกำลังดีนะครับ 3 ไร่ อยู่ในผังเมืองสีม่วงด้วยนะครับ ราคาไม่แพง หน้ากว้าง 64 เมตร ลึก 81 เมตร โดยประมาณนะครับ ถมแล้ว ที่สวยมากเลยครับ ติดถนนเสาธงกลางจระเข้ใหญ่ เหมาะสำหรับทำโกดังคลังสินค้า หรือศูนย์กระจายสินค้า ตำแหน่งที่ดินนะครับจะตั้งอยู่ในตำบลศรีษะจระเข้ใหญ่ อำเภอบางเสาธง สมุทรปราการ สภาพแวดล้อมเนี่ยก็เต็มไปด้วยโกดังคลังสินค้าโรงงานนะครับ มีรถเทรลเลอร์ รถบรรทุกเข้าออกตลอดเวลา มีร้านค้าร้านอาหาร มีชุมชนอพาร์ตเมนต์ อยู่ใกล้ๆที่ดินเลยครับ ร้านสะดวกซื้อเนี่ยก็มีมาครบเลยครับ ทั้ง CJ 7 Big C จากที่ดินนะครับจะไปตลาดนางรำบางเสาธงครับ ซึ่งตลาดนี้คนเยอะมากเลย ประมาณสัก 1.1 กิโลเมตรครับ ในตลาดนี้จะมีทั้งของสด มีศูนย์อาหาร แล้วก็มีร้านค้ามากมาย ใกล้ๆกันนะครับ อีกตลาดหนึ่งชื่อว่าตลาดหงแก้ว จะอยู่ห่างจากที่ดินแค่ 600 เมตรเองครับ ผังเมืองของที่ดินเนี่ยจะเป็นผังเมืองสีม่วงนะครับ เหมาะสำหรับทำโกดังคลังสินค้า ที่ดินเนี่ยก็จะเข้าได้ทั้งจากบางนา-ตราดช่วงกม. 22 23 ปากซอยก็จะเป็นนิสสันนะครับ เป็น TOA ช่วงนั้นนะครับ แล้วก็อีกทางนึงก็คือมอเตอร์เวย์กรุงเทพพัทยา ช่วงประมาณด่านลาดกระบังครับ หากท่านสนใจที่ดินแปลงนี้นะครับ ก็ติดต่อมาทาง อีฟเฮาส์ ได้เลย ขอบคุณนะครับ